กลางย่านชุมชนแถวคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีร้านอาหารเปิบพิศดารชื่อดังแห่งหนึ่ง ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคอเหล้าชอบรสจัด ชอบความสะใจ เสน่ห์ของร้านนี้ก็คือ ด้านหลังของร้านมีบ่อตกปลา บ่อกุ้ง ลูกค้าตกได้เท่าไหร่ ก็มาทำกันสดๆต่อหน้าเลย และเมนูที่ลูกค้าติดใจเป็นอันดับหนึ่งของร้านนี้ก็คือ ปลาเกยตื้น เมนูที่ต้องใช้ปลาเป็นๆเท่านั้น เขาจะจับปลาขึ้นมา แล้วใช้มีดกรีดผิว ลอกเกล็ดออกจนหมด จากนั้นก็ใช้ครีมจับที่หัวปลาแล้วจุ่มทั้งตัว ลงไปในน้ำเดือดพล่าน เพียงครึ่งวินาทีก่อนยกขึ้นมาวางบนจาน แต่ปลาไม่ได้ตายทันที ปลานั้นยังขยับได้เลย อยู่บนจานของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าตักกินในขณะที่มันยังมีชีวิต อีกเมนูที่โหดไม่แพ้กันนั่นก็คือ ปูนาเป็นๆเขาเขย่าในน้ำปลาใส่ในโถปิดฝาเขย่าแรงๆก่อนเสิร์ฟ แล้วก็ฉีกขาออกทีละขาต่อหน้าลูกค้าแบบสดๆเลยค่ะ และก็ยังมีอีกเมนูหนึ่งก็คือกุ้งฝอยราดมะนาว ใส่พริกป่นลงไปในกุ้งที่มีชีวิตและเขย่าให้มันดิ้นก่อนให้ลูกค้าตักกินทั้งที่ยังเต้นอยู่ในถ้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่สองสามีภรรยาขับรถกลับจากทำธุระ ระหว่างทางที่มืดและลื่น รถของเขาพุ่งประสานงานกับกระบะ สวนมาอย่างแรง เสียงชนสนั่นเหมือนโลกแตก สามีของเขาบาดเจ็บสาหัส กระดูกข้างซ้ายแทงทะลุเนื้อโผล่ออกมา เมื่อเขาไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้ช่วยชีวิตเขา แต่จำเป็นจะต้องตัดขาของเขา กลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต เมื่อสามีทำงานไม่ได้ ภรรยาก็เลยต้องเป็นกุ๊กแทน และวันหนึ่งเธอกำลังจุ่มปลาลงในน้ำมันที่เดือด ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น มือเหมือนถูกกระตุกอะไรบางอย่าง หม้อทอดใหญ่คว่ำลง น้ำมันร้อนจัดสาดใส่หน้าและลำตัวของเธอเต็มๆ เนื้อหนังที่หน้าไหม้จนส่งกลิ่นไหม้ฉุน ดวงตาข้างหนึ่งเกือบมองไม่เห็น กลายเป็นหญิงหน้าผีภายในไม่กี่วินาที ผลที่สุดเธอก็ต้องปิดร้าน แม้แต่ตัวเธอเองก็ตาม ยังไม่กล้าส่องกระจกดูหน้าตัวเองเลย ไม่กล้าออกไปพบผู้คนด้วย